สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะคะทุกคน ก็อันนี้คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ เพราะว่าเรายังไม่สะดวกถ่ายเท่าไหร่เอาตรงๆ แต่ว่าเราก็เอามาถ่ายให้แล้วกัน เพราะว่าไหนๆก็มีมังงะแบบมาใหม่ที่เราได้ไปซื้อตามร้านหนังสืออะไรเงี้ย จริงๆเราอยากทำคลิป vlog มากเลยนะ แต่ว่าเราทำไม่ได้จริงๆทุกคน เราถ่ายอะไรแบบระหว่างเดินทางหมดแล้ว แต่ว่าในร้านหนังสืออะแม่งเล็กชิบหาย คือแบบโคตรเล็กอะคือทุกคนเราไปร้านในเซ็นทรัลพระราม2ทุกคน ร้าน Book Friend เราไม่แน่ใจว่าแบบมันมีร้านอื่นไหม เพราะว่าเราก็รู้มาแค่ว่ามันมีแค่ Book Friend อะไรเงี้ยของ Siaminter นะ แต่ว่าร้านหนังสือการ์ตูนแบบที่คุณลุงลุงป้าป้าขายเนี่ยเราไม่แน่ใจว่ายังมีอยู่ไหม พอเราเจอแต่ Book Friend แล้วแม่งเล็กโคตร คือถ้าใครเคยไปอ่ะ คือมันเล็กแบบ คือทั้งตัวกูอ่ะเข้าไปได้ช่องเดียวคือเต็มแล้วอ่ะ คือแบบ คือมันเล็กแค่นั้นเลยเว้ย แล้วกูต้องตะแคงเข้าไปด้วยนะ ไม่ใช่แบบว่าเข้าไปแบบตรงๆอ่ะ ต้องแบบตะแคงอย่างเงี้ย ตะแคงอย่างเงี้ย ซื้อหนังสือได้เฉพาะด้านหน้า คือถ้าด้านในที่แบบเป็นซอกเล็กๆใช่ปะ คือมันเข้าไปได้แค่คนเดียวจริงๆเว้ย แล้วก็ต้องแบบอาจจะต้องรอ ซึ่งเราก็อาศัยการที่เราก็แบบทะแยงดูเนาะ ทะแยงมุมดูตรงนี้ที ตรงนั้นทีอะไรเงี้ย คือทะแยงดู ถ้าหาไม่เจอจริงๆก็จะไปถามพี่พนักงาน คือมันเล็กมาก เราแบบไม่สามารถถ่ายให้ได้จริงๆ แล้วคนมันก็เยอะด้วย คือคนมันไม่ได้น้อยนะทุกคน คนมันก็แบบเยอะอะ แต่ก็งงว่าทำไมที่มันเล็กเนาะ สงสัยอาจจะนั่นแหละ ที่เช่าแพงแล้วก็อาจจะไม่เหลือที่เช่าอะไรประมาณนี้มั้งนะ มาดูแบบ manga haul ของเราเลยดีกว่า เป็นแบบ mini manga haul เพราะมันแบบมันนิดหน่อยนะ มันนิดหน่อยแล้วเราจะเมาท์มอยอะไรกรุบๆพอประมาณ โอเค เรื่องแรกนะคะ เป็นเรื่องครอบครัวป่วนกวนหา เอ้ย ครอบครัวป่วนกวนม.ปลาย โอเค เรื่องนี้เนี่ยคือพูดตรงๆว่าเราก็อยากซื้อมาสักพักแหละ แต่ว่าก็แบบลังเลใจอยู่ พอคลิปพี่0022เนี่ยเขาปล่อยออกมาก็คือพี่แกรีวิวได้ฮามาก ก็เลยจัดเลย แบบคือมันต้องซื้อเลยอะแม่งฮาจริงอะแล้วคือเราอ่านไปได้ครึ่งเล่มแล้วนะ ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยทุกคน ใช่ไหมน่าจะหน้านี้นะ คือแม่งฮาจริงๆ แล้วลายเส้นอะคือโคตรจะตลก ตลกในที่นี้คือแบบหน้าพ่อมันมึนอะแบบยังไงล่ะ <laughs> คือลายเส้นแบบอะเหมือนมาเพื่อแกล้งพ่อคนเดียวอะคือไม่แกล้งคนอื่นเลยนะลายเส้นลูกแบบปกติเนี่ยดูหน้าลูกดิก็ปกติใช่ไหมหน้าแม่หน้าน้องก็คือปกติหน้าแมวก็แบบ <laughs> ก็คือมีแค่แมวกับพ่อที่รู้สึกว่าเหมือนอาจารย์แบบพยายามกวน คือชอบมากนะการ์ตูนเรื่องนี้ แมวก็มึนไปด้วยเห็นไหมคือแต่ละคนคือแบบ อ่ะเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กม.ปลายคนหนึ่งนะที่จะเข้าโรงเรียนแล้ว แล้วก็แบบพ่อแม่ก็จะไปเรียนด้วยอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่า ข้ออ้างต่างๆของพ่อแม่ที่อยากไปแบบเรียนกันเป็นครอบครัวเอ่ยใด เรื่องนี้มันก็เป็นแนวแบบตลกตลกนะ School Life แล้วก็ comedy แล้วก็โชเนน แต่ก็คือจะเน้นไปทางแบบ comedy มากๆ ถ้าใครอยากหาการ์ตูนแนวตลกเนี่ยก็คือเรื่องนี้เลยคือแบบตลกแบบไม่ต้องคิดอะไรอะถ้าใครไม่ชอบการ์ตูนเรื่องนี้คงไม่ชอบการ์ตูนแนวแบบเอาฮากากอะอันนี้คือฮากากจริงๆอ่ะจบกันไป เรื่องต่อไปเป็นสุขาวดีอเวจี เรื่องนี้เนี่ยมันไม่มีเล่มหนึ่งทุกคน เราเสียใจมากตอนที่เราไปซื้อ มันมีแค่เล่ม2กับเล่ม3คืออยากอ่านมากๆอะสุขาวดีอเวจี แต่ว่าด้วยความที่ไม่อยากใช้ตังค์ตัวเองไง คืออันนี้เราใช้ตังค์พูดตรงใช้ตังค์ผู้ปกครองหมดเลยเนาะ แล้วมันไม่มีเล่มหนึ่งอะแล้วก็เสียดายมาก เพราะว่าเราจะ อยากอ่านนะอยากอ่านแบบลองมา3เล่มก่อนอะไรเงี้ย แล้วก็ ซื้ออ่านต่อ เราคิดว่ามันก็คงสนุกแหละ พูดตรงๆว่าคาดหวังอยู่ว่ามันจะสนุก เพราะว่าเราอ่านเชนซอแมนแล้วมันสนุกอะหลายๆคนแบบชอบเรื่องนี้มากเลยนะ เราก็เชื่อว่าอาจจะสนุกแหละ ก็คืออันนี้เป็นปกเล่ม2กับเล่ม3เรายังไม่ดูลายเส้นแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวเรารู้เล่ม1นะคะ เดี๋ยวเล่ม1เนี่ยเราอาจจะไปตามหาอีกร้าน หรือไม่ก็ถ้าหาตามร้านหนังสือไม่ได้จริงๆอ่ะเราก็จะสั่งทางเว็บแล้วกันนะขี้เกียจรอส่งด้วย แล้วก็อยากออกไปซื้อเอง เสียดาย แต่ก็ซื้อมา2กับ3ไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เรื่องต่อไปจะเป็นสืบลับฉบับคาโมโนะฮาชิรอน เรื่องนี้คือเราก็ต้องซื้ออยู่แล้วป้าคือเราชอบรีบอร์นหนักมาก ไม่รู้มันเกี่ยวไหมมันก็เกี่ยวแหละ เพราะว่าอาจารย์ผู้แต่งเขาคือคนเดียวกันเนาะ เราตามเรื่องนี้มาตั้งแต่ตอนที่อาจารย์เขาปล่อยโปรเจกต์อะปีที่แล้วมั้งเดือนพฤศจิกาถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเดือนพฤศจิกา ตอนแรกก็หวังว่าแบบจะเป็นรีบอร์นแอนิเมชันรีเมคแต่ก็แบบมันไม่ใช่อยู่แล้ว เพราะว่าถ้ามันเป็นแอนิเมชันรีเมคก็คงไม่ใช่อาจารย์ที่จะมาแถลงข่าวก็จะต้องเป็นแบบทีมอนิเมะเขามาแถลงถูกไหม แต่ก็นั่นแหละเป็นโปรเจกต์ใหม่ของอาจารย์ นะฮะ ก็คือทำเรื่องใหม่มาเลยเป็นแนวสืบสวนสอบสวน ก็เล่มแรกก็คือใช้เวลาอ่านนานมากนะ เพราะว่าตัวหนังสือมันเยอะแต่ว่าก็สนุกดี เล่ม2ก็คือปกยังสวยอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าเห็นว่าปกด้านในเนี่ยมันไม่ใช่แบบแรกแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราแกะให้ดูแล้วกัน ขออภัยด้วยนะทุกคนถ้ามันแบบกล้องสั่นๆยังไงก็คือเราอ่ะไม่มีขาตั้งกล้องถ่าย นี่คือปกด้านในนะฮะ อ้าว เฉยเลย อุ้ยปกด้านในสวยมาก แกมันสวยมาก โอ้ยอันนี้น้องอะไรนะน้องชื่อโทโทปะโทโทโทอะไรสักอย่าง ชื่อไทยเรียกโคตรยากอ่ะ อุ้ยแต่สวยมากทุกคน สวยมาก โอ้โห red carpet แบบสวยมาก เล่มหนึ่งก็ว่าแบบโคตรสวยแล้วนะทุกคน เล่มสองคือสวยมาก Siaminter แม่งทำดีว่ะเล่มเนี้ย แต่ว่าข่าวร้ายก็คือเล่มหนึ่งของเราแม่งเปื้อนช็อกโกแลตทุกคน คือเรากินช็อกโกแลตอยู่ดีๆแล้วแบบมันละลายอ่ะ แล้วมันก็ไปหยดในหนังสือเราอ่ะ คือแบบ มันหยดในหน้าสักหน้าหนึ่งของหนังสือนี่แหละ แล้วไม่มีรูปถ่ายนะทุกคน เราก็ทิ้งไปแล้วล่ะ พูดตรงๆก็คือโยนทิ้งเลยอ่ะ ไอ้เหี้ย คือกูโยนทิ้งเลยอ่ะ เหมือนตอนนั้นคือแบบสติไม่มีจริงเว้ย ก็เลยโยนทิ้งแบบ มึงอารมณ์เสียตัวเองมาก แล้วก็กะจะไปซื้อเล่มหนึ่งใหม่ แต่ก็หมด ถามพี่เขาก็แบบหมด มีแต่เล่มสองที่เพิ่งออกใหม่เนาะ อันนี้เป็นเล่มออกใหม่ในงานช่วงนี้เลย เราขอพูดถึงไอ้นี่ก่อนนะทุกคนEnd of year Bookfair ใช่ไหม ที่จะเป็นงานหนังสือครั้งสุดท้ายของปีนี้นะฮะ แล้วก็เป็นแบบออฟไลน์ด้วยก็คือเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร ก็เดินปกติเหมือนงานหนังสือทั่วไปไม่ใช่แบบออนไลน์ทุกคน แล้วคือวันนี้วันที่ 14 เป็นวันที่เราอัดอยู่อะมันเป็นวันที่เขาแจกโปสเตอร์โฮริมิยะซึ่งเป็นหนึ่งในลายที่เราอยากได้มากๆนะแต่ก็จริงๆมันก็สั่งทางเว็บได้แล้วมันก็จะได้โปสเตอร์นะคะทางเว็บแต่ว่า เราไม่มีอะไรจะสั่งแล้วจริงๆนะสำหรับ Siaminter เพราะว่าเราซื้อมาหมดแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี้ยก็คือเป็นของ Siaminter หมดเลยไม่มีของค่ายอื่นเลยนะทุกคนเพราะว่าร้าน Book Fair มันมีของค่ายอื่นน้อยมากเราอ่ะมีเรื่องที่อยากได้ของค่ายอื่นอยู่เหมือนกันอย่างเช่นเซนชู อ่ะก็จะมีแบบไอ้เจ้าสาวลูกหนักอ่ะคือแบบอยากได้มากแต่มันไม่มีอ่ะคืองงมาก แล้วก็รักพิมพ์อีกเรื่องนึงที่อยากได้ก็คือกระบวนการกำมะหล่อแต่ก็ไม่มีเล่มหนึ่งนะสำหรับร้านนั้นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยซื้อทีหลังนะฮะ โอเคเล่มต่อไปจะเป็นดาบพิฆาตอสูรไกเดนนะคะก็จะเป็นเรื่องราวของเรนโงคุกับกิยูที่น่าจะก่อนที่ทันจิโร่เข้ามาแหละเนาะ เราก็ยังไม่เคยอ่านเหมือนกันแล้วคือเป็นหนึ่งในเล่มที่ถูกลืมเลยก็ว่าได้เพราะว่าเราสั่ง Siaminter ที่ไรเนี่ยเราก็จะลืมสั่งเรื่องนี้ตลอดนะฮะจนเราเพิ่งมาได้ซื้อนี่แหละมันออกมาเป็นเกือบปีแล้วมั้งโอ้โหมันน่าจะออกเกือบปีแล้วทุกคนเราเพิ่งได้ซื้ออ่ะ แล้วคือเล่มหนึ่งอ่ะหนามากนะทุกคนหนาแบบหนาโคตรโคตรหนา อ่านยังไงให้จบเนี้ยแต่ก็คงอ่านจบอยู่แล้วเพราะว่าเป็นหนึ่งในการ์ตูนที่เรารักมากนะเราชอบมากเลยตอนจบนี่ทำเอาน้ำตาซึมเลยทุกคนคือคำโปรยตอนจบของดาบพิฆาตอสูรอ่ะ มันกินใจเราแบบเชื่อไม่อยากให้การ์ตูนเรื่องนี้จบไปคือกูไม่ move on เว้ย โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดดูลายเส้นเลยแล้วกันลายเส้นนะคะเป็นของอาจารย์เรียวจิฮิราโนะเนาะ เดี๋ยวเรามาดูลายเส้นของแต่ละตัวละครเลยดีกว่า ดูจากหน้าแนะนำตัวละครอ่ะนี่กิยูก็จะแบบดูความน้อนขึ้นไหมดูแบบน้อนขึ้นชิโนบุก็แบบดูน้อนขึ้นมากมิซึริก็คือน้อน นะพี่เลนก็คือโคตรดุโคตรหล่ออ่ะอาจารย์คนนี้วาดพี่เลนขึ้นมากทุกคน เดี๋ยวเราดูแต่ละคนสิอันนี้น่าจะเป็นตอนของกิยูกับชิโนบุนะคะที่ทำภารกิจร่วมกันหรือเปล่าใช่ไหมช่วงแรกๆลายเส้นสวยมากนะ สวยจริงแต่ว่าเราก็คงชินกับลายเส้นของอาจารย์โคโยฮารุมากกว่าเนาะถ้าพูดในถึงแบบหน้าตาตัวละครอะไรเงี้ย เดี๋ยวมาดูด้านของมิซึริกับเรนโงคุกันดีกว่า นี่ทุกคนมิซึริน่ารักมากมิซึริแบบน่ารักมากว่ะลายเส้นนี้โอ้โหน่ารักมาก โอ้โห พี่เลนโคตรหล่อไอ้ลายเส้นนี้คือพี่เลนหล่อมากดูแบบมาดเข้มเลยทุกคนทุกคนขัดใจกับการที่เราเปิดอย่างนี้ไหมเราก็ขัดใจตัวเองเหมือนกันนะ แกคือฉันกรี๊ดดูดิเมนฉัน แม่งเมนโคตรโคตรเท่อะลายเส้นนี้ก็คือเท่มากนะแต่แบบเราว่าเท่บางมุมว่ะ โอ๊ยลำบากเหลือเกินนะถอดปกก็ได้ไหม เนี่ยบางมุมมันก็แบบแปลกๆนะเนี่ยมุมเนี้ยแปลกๆไหม โอ้แต่พี่เลนแม่งหล่อจริง นี่คือแบบ เราว่าอาจารย์คนนี้วาดพี่เลนขึ้นมากไม่รู้ว่าด้วยความแบบใจรักของอาจารย์คนนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจารย์ที่ชื่อว่าเรียวจิอะนะ คือแบบวาดพี่เลนได้หล่อมากทุกคน แล้วก็ต่อไปนะคะ เป็นอันที่ออกใหม่ล่าสุดเลยก็จะเป็นดาบพิฆาตอสูรแฟนบุ๊กเล่ม2 เป็นแฟนบุ๊กที่อัปเดตแล้วนะคะ หรือว่า Data Book ที่อัปเดตแล้ว หลังจากที่ดาบพิฆาตอสูรจบไปเนาะ คือเล่ม1อะที่มันออกไปก่อนหน้านี้คือมันอัปเดตนะ แต่ว่ามันถึงแค่ช่วงช่างตีดาบ โอเค ปกนอกมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ เป็นแบบเหล่าแก๊งพระเอกที่แบบน่ารักมาก feel แบบซากุระร่วงโรยอะไรเอ่ยใด นะสวยมากอะทุกคน โหเล่มนี้ราคา 210 บาท เราถือว่าคุ้มมาก แล้วก็ถ้าใครซื้อทาง Book Friend หรือว่าทางเว็บ Siaminter เนี่ยมันจะลดนะ เหลือประมาณ100กว่าบาทมั้ง นี่คือด้านในเลยเป็นหน้าสี เราเปิดดูคร่าวๆแล้วเนาะ เพื่อที่จะ ได้รีวิวง่ายขึ้น อันนี้ภาพสีเนี่ยจะเป็นเหมือนสรุปศึกในแต่ละศึกเนาะว่ามันอะไรยังไง มีภาพสรุปต่างๆ ก็นี่จะเป็นช่วงแรกที่ทันจิโร่เขาได้มีแรงบันดาลใจที่จะเข้าหน่วยพิฆาตอสูรอะไรเอ่ยใด เป็นแบบจุดชนวนของเรื่อง แล้วก็ผ่านเรื่องราวต่างๆในซีซั่น1มามากมายนะคะ จนมาถึงภาคมุเกนเทรนนะคะ นี่เป็นอสูร2ตัวภาพสีมีหลายหน้ามากภาพสีแบบโคตรเยอะนะ ตอนนี้มีถึง13หน้าแล้ว เดี๋ยวเราเปิดไปเรื่อยๆเนาะ ภาคนี้คนเด่นๆนะก็จะมีอสูร2ตัวนี้ เอ็นมูกับอาคาสะแล้วก็ พี่เลน ภาคต่อไป ภาคนี้เนี่ยจะมีอสูร2ตัว แต่ว่าจะเขาเรียกว่าอะไรข้างขึ้นเดียวกันอะซึ่ง2อสูรคนนี้เนี่ยมีดราม่าเยอะมากนะ และเป็นอสูรที่เราชอบโคตรๆเราชอบอสูรคู่นี้มาก เราชอบกิวทาโร่ด้วยแหละ เราอยากเห็นกิวทาโร่ในเวอร์ชันแบบอนิเมะสุดๆแล้วนะตอนนี้ เพราะว่าดากิเนี่ยเขาได้ออกมาแล้วเนาะ คือสวยมากดากิคือโคตรสวยทุกคนแบบสวยมากๆโหแล้วตอนที่ยังเป็นมนุษย์นะทุกคน บอกได้เลยว่าน้องแม่งโคตรน่ารักอะแบบนิสัยเอยอะไรเอยใดแบบมันน่ารักไปหมดอะ แล้วก็เสาหลักที่เด่นๆภาคนี้เนี่ยจะมีอุซุยเนาะ ก็คือเรื่องดาบพิฆาตอสูรอะศึกแต่ละศึกอะจะมีเสาหลักที่เด่นอยู่แล้ว นะ ยกเว้นภาคสุดท้ายที่ทันจิโร่แม่งเด่นอยู่คนเดียว ภาคต่อไปก็จะเป็นภาคช่างตีดาบ เป็นอีกหนึ่งภาคที่มัน คือจริงๆมันประมาณทุกภาคแหละ ยกเว้นภาคสุดท้าย <laughs> กูแบบเหมือนกูเกลียดภาคสุดท้ายอะทุกคน คือแบบมันไม่กินใจเท่าไหร่ แต่ว่าตอนจบมันก็กินใจนะคะ ภาคนี้ก็จะมีเสาหลักมิซึริกับมุยจิโร่ที่เด่น แต่ว่าอสูรเนี่ยคือแบบโอ้ดีไซน์มันไม่ค่อยเท่นะ แต่ว่ามันก็แบบ มันก็ดีอยู่นะอย่างไอเกียโกะนะฮะ ที่แปลไทยเนี่ยมันแปลว่าเกียโกะ เกียโกะกอยกอเกียกอกอโกะอะไรเงี้ย คือแบบงงมากว่าแปลว่าเกียโกะคืออะไร <laughs> ก็คงแปลมาจากภาษาอังกฤษอะเนาะ มันเลยแบบแปลอย่างนี้มา ต่อไปก็เป็นเราจำชื่อมันไม่ได้นะ แต่ว่ามันเป็นอสูรข้างขึ้นที่4นั่นแหละ แล้วก็เหมือนแบบร่างต้นของมันจะเป็นตัวนี้อ่ะ แล้วก็แยกร่างออกมาเป็นแบบร่างโกรธแค้นร่างสนุกร่างเศร้าโศก คือร่างของมันเนี่ยมันเยอะ มันมีประมาณ4ร่างได้ หรือ3ร่างนี่แหละ แล้วก็พอมันแบบไม่ไหวอ่ะ มันไม่ไหวแล้วแบบมันสู้ไม่ไหวแล้วอ่ะ มันก็จะรวมร่างกัน กลายเป็นร่างนี้ชื่อร่างว่าอะไรก็ไม่รู้ แต่ชื่อไทยคือโกรธแค้น ถ้าจะไม่ผิดนะ เป็นอีกหนึ่งภาคที่เราชอบเพราะว่ามันมี2อสูรเลย เพราะว่ามันเดือดมากไงทุกคน ก็จะรอแอนิเมชันเหมือนกัน คิดว่าก็คงได้เป็น the movie ในช่วงท้ายๆหรือเปล่า นะอาจจะมีสิทธิ์เป็น the movie ในช่วงท้ายๆที่มันสู้กันแบบเดือดมากอะ อันนี้ก็จะเป็นภาพแบบเปิดศึกในช่วงปราสาทไร้ขอบเขตนะฮะก็จะนำทัพมาด้วยมูซัน มูซันเนี่ยพูดตรงๆว่าเป็น last boss ที่ดู ไม่ได้เด่นมากด้วยความบารมีของมูซันมันแบบอาจจะเก่งเกินไปจนแบบไม่รู้จะพูดยังไงหรือว่าไออสูรข้างขึ้น 1-3 เนี่ยมันเท่เกินไป มันมีเสน่ห์เกินไป จนแบบกบมูซันไปหมดเลยอะก่อนที่มันจะมาถึงมูซันอะคือแม่งแบบมีเรื่องราวอะไรเยอะมากจนแบบคือสามอสูรข้างขึ้นแบบติดเป็นตัวละครยอดนิยมก็ไม่แปลกอะเพราะว่ามันเท่จริงๆนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในศึกย่อยที่ก็แยกกันฆ่าเนาะเขาจะแยกกันฆ่าแบบสามอสูรข้างขึ้นอันนี้ก็จะเป็นอสูรข้างขึ้น2ชื่อโดมะเป็นอสูรที่หล่อที่สุดเท่าที่เราเคยเห็นมาแล้วคือมันหล่อมากเว้ยเอาแค่นั้นแหละ ศึกนี้นะคะก็จะมีแกนนำด้วยชิโนบุแล้วก็2กำลัง support ก็จะมีคานาโอะกับอิโนสุเกะนี่คือแม่อิโนสุเกะน่ารักมาก แล้วก็ ฉากนี้คือเราแบบประทับใจชิโนบุมากคือไม่เชิงว่าประทับใจแต่แบบคือจะเรียกว่าประทับใจก็ได้แต่ว่าอีกใจหนึ่งก็โคตรเสียใจเลยที่ชิโนบุแบบจากไปเพราะว่าแบบเขาเสียสละตัวเองอะทุกคนเขาเสียสละตัวเองให้โดมะแดกอะคือแบบคือมันแบบไม่รู้จะพูดอะไรว่ะเอาไปว่าข้ามไปแล้วกัน แล้วก็ศึกต่อไป นี่สายฟ้าคำรามอ่ะมีตั้งชื่อศึกด้วย ก็จะเป็นอสูรข้างขึ้นที่6คนใหม่ต่อจากพวกดากิกับกิวทาโร่เนาะที่เขาได้ตายไปในภาค ย่านเริงรมย์แล้ว ก็ได้กลับมาสู้กันอีกครั้งแล้วก็ปานอัศนีกระบวนท่าที่7เป็นกระบวนท่าที่เซนอิสึคิดเอง คือน้องเซนเนี่ยโชว์เทพไปอีกหนึ่งนะฮะ รอดูแอนิเมชันมากแต่ว่าทุกคนคือกว่ามันจะถึงภาคเนี้ยคือต้องรออีกกี่ปีวะกูว่าน่าต้อง 4-5 ปีวะสัก 4-5 ปีแล้วก็อันนี้เป็นอีกศึกหนึ่งเหมือนกันศึกที่ชื่อว่าสู่ปลายทางแห่งความเป็นเลิศศึกนี้ก็จะเป็นศึกแบบ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนทำให้คนที่เกลียดอาคาสะกลายมาเป็นแบบชอบอาคาสะแทนอะไรอย่างงี้ปะคือศึกนี้เนี่ยกิยูก็ไม่ค่อยเด่นหรอกก็เด่นอยู่แต่ก็ทันจิโร่ก็จะเด่นกว่า เหมือนเป็นการแบบอาคาสะกับทันจิโร่ได้มาเจอกันอีกครั้งอะไรอย่างนี้ ก็คือส่วนตัวเนี่ยก็จะเรียกว่าชอบอาคาสะมากขึ้นไหมก็ชอบขึ้นนะแบบคือตอนนี้เขาเป็นคนคือน่าสงสารจริงๆเว้ยแล้วก็แบบชอบความรักบริสุทธิ์ของสองคนเนี้ยก็คือภรรยาของเขาแหละก็เรียกว่าภรรยาหรือว่าแฟนที่แบบ คนที่เขารักอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนี่ทุกคนอันนี้คือฉากที่เราบอกได้เลยว่าเราร้องไห้หนักมากก็คือฉากนี้กับฉากนี้แล้วก็ฉากนี้ เป็นฉากที่น้องเกนยะกูตายไอ้เหี้ยคือแบบน้องเกนยะกูตายอ่ะ แล้วพูดทิ้งท้ายอย่างเงี้ย โอ้โหคือไม่รู้จะพูดยังไงวะคือที่ผ่านมาพี่ซาเนมิแบบ ดูเป็นคนแบบร้ายๆอะไรอย่างเงี้ยแบบคือน้องเกนยะเขาก็ยังแบบรักพี่ซาตลอดเหมือนเขาเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็อธิบายไม่ถูกอะทุกคนเหมือนเขาเป็นพี่น้องกันเขาก็คงเข้าใจได้ดีที่สุดอะเนาะเพราะว่าเขาก็เหลือกันแค่สองคนเนี่ยคือแบบคืออ่านแล้วร้องไห้แล้วเลยชอบตัวละครแบบตัวนี้ขึ้นมาเลยทั้งน้องเกนยะแล้วก็พี่ซาเนมิแต่ว่าพี่ซาเนมิเนี่ยเป็นเมนเราอยู่ดีเพราะว่าเราชอบมาก่อนหน้านี้สักพักแล้วแหละแต่ว่าเพิ่งจะมาแบบ กินใจเราจริงๆก็ตอนนี้นะคะศึกเนี้ยพี่แกเท่จริงๆนะเว้ยปานวายุคือที่หนึ่งศึกนี้จะมีเกียวเมด้วยกับมุยจิโร่นะคะที่น้องได้ตายไปแล้วเหมือนกันพร้อมกับเกนยะแล้วน้องก็แบบได้ไปดีแล้วอะนะก็คือ เด่นกว่ามุซันก็คนนี้แล้วแหละนะคะโคคุชิโบคือที่สุดจริงๆของอสูรเป็นอสูรที่ใช้ปราณเป็นปราณจันทราเอ่ยใดคือที่สุดแล้วจริงๆเว้ย แม่งเท่แบบเท่คือโคตรเท่แล้วก็แบบแรกๆเราก็กลัวมันนะแต่ว่าแบบหลังๆคือแม่งโคตรเท่อะก็เลยชอบเราพูดคำว่าเท่กับหล่อบ่อยไปปะแต่ว่าแบบมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอะทุกคนเรารู้ว่าทุกคนอะก็รู้สึกแบบเราก็คือมันเท่ ตามเราไปนะทุกคน <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นศึกสุดท้ายนะก็คือมูซันได้ตายไปแล้วในร่างเด็กทารกที่อันแสนน่ารักนะคะที่หลายๆคนอาจจะชอบ <laughs> ชอบแหละเนาะชอบในร่างเด็กทารก ซึ่งนี้ก็ เฉยๆนะ <laughs> ไม่ได้มีอะไรจะมาแบบโอ้กินใจเราว่าช่วงนี้แหละชัยโย ทันจิโร่กลับมาแล้วอะไรประมาณนี้โอเคหน้านี้ก็จะแบบเหมือนแบ่ง part เนาะว่าฝั่งนี้เนี่ยเป็นฝั่งที่แบบเขาเสียสละเขาเสียสละเพื่อทุกคนเพื่อให้อสูรไม่ต้องอยู่บนโลกใบนี้อีกต่อไปแล้วเขาก็ได้ทำการเสียสละแล้วก็ฝั่งนี้คือผู้ที่ยังมีชีวิตเหลือรอดที่แบบทนมาได้จนถึงณวินาทีสุดท้ายที่ได้ฆ่ามุซันเนาะโหพูดดูโคตรยิ่งใหญ่แต่มันประมาณนั้นจริงๆนะทุกคน นี่ก็จะเป็นส่วนของภาคเหลนโหลนอะไรกันไปแล้วก็หน้าสุดท้ายของภาคสีจะเป็นภาพครอบครัว นะฮะครอบครัวเหล่าหน่วยปราบพิฆาตอสูรคือน่ารักมากทุกคนโอ้โห คือมันน่ารักมากเว้ย โอเคจบกันไปสำหรับหน้าสีนะคะมีทั้งหมด32หน้าก็คุ้มมากๆเลยแค่หน้าสีก็คือคุ้มแล้วส่วนเรื่อง Data Book นั้นมันจะมีตอนของคุณเรนโงคุนะคะเป็นตอนที่0เนาะที่ตอนแรกมันยังไม่มีลิขสิทธิ์ในไทย ก็คือหาแบบถูกลิขสิทธิ์ได้แค่ที่มังงะพลัสซึ่งบางคนอาจจะไม่ได้แข็งภาษาอังกฤษก็อาจจะแบบไม่ได้อ่านซึ่งตอนนี้มีฉบับแบบแปลไทยแล้วนะทุกคนในเล่มนี้เลยในเล่มของแฟนบุ๊กใครอยากอ่านก็มาอ่านในนี้ได้นะคะมีเรนโงคุตอน0อยู่ซึ่งเรายังไม่ได้อ่านเลยก็นั่นแหละเพิ่งแกะมาวันนี้นี่เอง <laughs> แล้วก็หน้าด้านหลังนะคะจะมีสติกเกอร์เป็นแบบสติกเกอร์ต่างหูแล้วก็เหล่าตัวละครต่างๆนะคะ อุ๊ยเชี่ยมันจะหลุดว่ะอุ๊ยแม่งจะหลุดอะทุกคนเราไม่น่าเปิดกลางเยอะเลย นิดนึงแล้วกันอันนี้จะเป็นแบบพวกตัวละครเนาะซึ่งเราก็งงว่านาคิเมะมึงมายังไง <laughs> มึงมายังไงเนี่ยนาคิเมะ โอเคก็จบกันละรีวิวเยอะมากสำหรับเล่มนี้เราว่าเราพอแค่นี้ดีกว่าคือเรามาเม้ามอยให้หายคิดถึงไงทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วประมาณ10วันได้แล้วปะทุกคนคือหายกันไปนานเลยเพราะว่าเราอะตอนนี้อยู่ต่างจังหวัดเราก็เลยไม่ได้ทำคลิปอะไรเลยมังงะก็คือแบบไม่ได้เอามาอ่านขาตั้งกล้องก็ไม่มีอีกก็เลยแบบไม่รู้จะทำคลิปยังไงดีแต่ว่าเนี้ยคือเราว่ามันนานเกินไปแล้วที่เราไม่ได้อัพคลิปอะเดี๋ยวคนดูจะแบบไม่มาดูเราแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยทำคลิปดีกว่านะคะเป็น mini manga haul แบบเบาๆแล้วก็มี spoil แบบดาบพิฆาตอสูรเยอะมากนะทุกคนก็เราได้มาทั้งหมด6เล่มด้วยกันเนาะ นี่ รอสุขาวดีอเวจีเล่ม1อยู่เหมือนกัน คือเล่ม1หายากมากตามร้านหนังสืออะไรเงี้ย ตามเว็บมันคงมีแหละ แต่ว่าตามร้านหนังสือมันแบบไม่ค่อยมีอ่ะ มันจะมีแต่แบบเล่ม2ฮานาโกะคุงก็ไม่มีนะเล่ม1แล้วก็ขออภัยด้วยที่หายกันไปนานจริงๆ คือแบบเราเข้าใจว่าทุกคนแบบอยากดูคลิปเราแหละ อยากดูแหละเนาะใช่ไหม ส่วนเรื่องทัวร์โต๊ะเนี่ยเราอะทัวร์ให้แน่นอนนะคะ แต่ว่าต้องรอเรากลับบ้านก่อน <laughs> ตอนนี้ก็คืออยู่โรงแรมไง แล้วก็แบบอยู่โรงแรมไม่พอ วันต่อไปก็ต้องแบบกลับต่างจังหวัดอีก ก็ยังไม่ได้กลับบ้านอีกทุกคน แต่คิดว่าก็คงได้กลับภายในอาทิตย์นี้แหละ หวังว่านะ เพราะเราก็เบื่อบ้านต่างจังหวัดแล้ว อยู่นานเกินไปแล้วเด้อผู้สาว โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากจริงๆที่ยังมาดูคลิปเราอยู่นะคะ ซูมซูมเข้าไป